สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาช้านิดนึงนั่นเองนะฮะวันนี้เราจะมาทำภารกิจนี้นั่นเองนะครับก่อนที่กิจกรรมนี้จะจบไปนั่นเองนะครับภารกิจนี้มีภารกิจชื่อว่า <laughs> ภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆเลยนั่นเองนะฮะก็คือเราจะเอานักเตะกิจกรรมคาเมล็อตนี้นั่นเองครับมาลง Head to Head นะครับดูว่านักเตะคนไหนจะมีความรุ่งมีความร่วงนั่นเองนะครับนักเตะที่พี่เอามานะครับก็จะเป็นเจมี่วาร์ดี้ด้วยนะครับอันนี้คือซื้อมาในตลาดเลยนะครับนี่มีน้องบอกขอให้รีวิวหน่อยนะมีเจมี่วาร์ดี้ครับนี่มียังนะครับมีบาร์นะครับโนเบิล กิลใช่ไหมครับคีนเบลนะครับเบลอันนี้เพราะว่า RM เนาะตามตำแหน่งเขายังอยู่ในกิจกรรมนี้อยู่นั่นเองนะฮะนิกกี้คีน อาดาบาบิโออะไรประมาณนี้ <laughs> โดยเทลี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สำรองก็ประมาณนี้ครับอาคินเฟนว่านะครับฮินูเน่นะครับเจมนะครับมาดูเก้อะไรประมาณนี้ขอโทษนะครับ อ่านผิดขออภัยเด้อ นักเตะหลายตัวเขาแบบโอ้โหไม่รู้จักจริงๆนะฮะขออภัยด้วยอ่ะ จริงๆก็มีนักเตะที่เก่งๆกว่านี้เยอะเลยนะฮะแต่ว่าสาเหตุที่ใช้นักเตะนี้นะครับเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ skill move 4ดาวครับเบล4ดาวนะครับโนเบิลนี่ได้ฟรีเนาะแลกมานั่นเองครับ ที่เหลือก็ตามที่แบบสุ่มได้นั่นเองครับก็เอามาใช้นะมีซื้อบ้างบางตัวนั่นเองครับดูซิว่านักเตะเหล่านี้นะครับจะสามารถที่จะทนแรง1ล้านได้หรือเปล่านั่นเองนะว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปลง Head to Head กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Dubblep shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ
Tosin Adarabioyo, Matt Doherty, Roy Keane,
โอเคหน้าจอมา แล้ว <laughs> เมื่อ กี้หน้าจอไม่มา
Bale.
เจอกับ Adian IL นะครับ
And Bale with options close to him.
มา ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า
Bale with others in the vicinity.
ไป ดิประจำที่เลย
Keane. Defensive roadblock in the way of that cross.
<laughs> ไม่ได้ครับ โอ้ เป็นลูกทุ่มไปนะครับ
Liverpool throw in here.
เดี๋ยวมาแล้วครับ มาครับ ฮึบ
Jorginho.
ดูสิ
Fernandinho.
คีน
Fernando Torres.
มีคีน2คีนนะฮะมีคีนกองหลังแล้วก็คีนกอง
Milinkovic-Savic.
หน้าไม่ใช่กองกลางดิ
Di Maria.
เอ๊ะเป็นพ่อลูกกันปะวะเดี๋ยวลืมดูเลยว่าเป็นคีนเดียวกันไหม
Spot on with that tackle.
ชึบ
Harvey Barnes.
นะครับบาน
Keane.
คีน
Bale.
อึ๊บไม่ถึง วาดี้
And he's given it away.
<laughs> อาคินเฟนว่าเดี๋ยวลองลงครึ่งหลังแล้วกันนะ ลองดู
Milinkovic-Savic, Fernandinho, Fernando Torres,
ชืบ
James Tavernier. Well, it's one pass after another.
โอ้ค่อยๆลำเลียงบอล เหมือนกันนะนี่ ดิมาเรียครับ โอ้ ยเกือบแล้ว
Another fray to have a go from long range.
เฮ้ย
It should be.
โมงอย่างนี้ เรียบร้อยสิ ครับ
And there it is, 1-0.
โอ้โมงอย่าง นี้ก็เรียบร้อยสิครับ
Their efforts have been rewarded. And look at the celebrations.
เกิดอะไรขึ้นทำไมโมงอย่างนั้นวะ โอ้โมงอย่างนี้ โอเคโอเค
The opening goal of the game then.
กองหลังไปแล้วหนึ่ง สอบตก
Liverpool have given it away.
กองหน้ายัง ไม่ตัดคะแนนนะกองหน้า ครับเบลโปรเบลโปรเบลโปรเบลนี่ของดีอยู่แล้วโปรเบลอ่ะ
Bale.
แค่เหนือ เร็วเฉยๆฮะ
And Bale with options close to him.
ครับ วาดี้ โอ้โห
And this time it's in!
โมงเสียบเสาเลยโอ้โห
Fabulous goal!
โหด เกิน
And just look at the celebrations.
วาดี้โหดเกินไปไหม พอเราอัดในตอนกลาง วันนะฮะนี่ครับ
Well, as we can see, it's all about the technique.
หน้าตาเราก็ผ่องใสนะฮะ
That's where the power comes from.
กลางคืน แสงไม่ค่อยดี
Blistering shot.
โอเคได้
Well, let's have another view of that goal.
มา
Even Steven, one apiece in this match.
เชวเนีย เฟอร์นันดินโญ่ครับ ซาวิช
Joao Cancelo,
คันเซโล
Milinkovic-Savic, Eder Militao.
มิลิเตาครับ โอ้
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
ทีนี้ก็ค่อยๆต่อบอลขึ้น มานะ
And with that, the first half draws to a close.
เอาลืมปิดนะครับ <laughs> เล่นตั้งนาน ระบบมีปัญหานิดนึงเมื่อกี้ช่วงแรกๆนะครับ หน้าจอดับไปอยู่ๆก็วูบไปนะเซ็งเลย
Well, still a big test ahead for these two sides as Leipzig get the second half underway.
อะไรเนี่ย ชาเวเนีย นะครับ
Ruben Dias, Jorginho,
เป็นสายแบบข้อบอลนะ
Milinkovic-Savic, Joao Cancelo.
<laughs> ไม่รีบไม่ร้อนในการต่อบอลนะฮะ เฮ้ย
Well, since they have the ball, the referee playing advantage here.
ได้ไหมอ๋อ เราเสียฟาว เบลมาช่วยหน่อยเบ ลมาช่วยหน่อย
And space to cross it.
เบลมาช่วยหน่อย
Well, they have the ball once more.
นะครับแม่ไม่ได้ครับ
Eder Militao, James Tavernier, Di Maria.
มาเรียมานะครับ
Support for Di Maria. Options for Di Maria. Support for Di Maria.
ครับบาน เปิดมาโอเคติดหัวครับ
And the referee has awarded a corner following that touch.
อ่ะ อาคินเฟนว่า ใช่ไหม เดี๋ยวเราเอามาจอดเลยแล้วกันนะ หวังว่านะหวังว่า
It's there for him.
<laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยกองหลังนี่
And time for the change now.
64อันน่าจะจบพอดีแหละนะครับ แรงน่าจะหมดพอดี <laughs> คินฟินว่าลงมาแล้ว มาดูซิ
Roy Keane.
ชายผู้แข็งแกร่ง
Bale.
มีนามว่าอาคินเฟนว่าครับ เอ้ย เอ้ยเกือบละ
Well, the attack carried an initial threat, but fizzled out.
เกือบละเกือบได้ละ
Milinkovic-Savic.
บาน
James Tavernier. Di Maria.
บานไปไปบานบานบานไปไปไป เขาก็ไม่รีบไม่เร่ง นะฮะ
Options for Di Maria.
ค่อยๆ เบลเหนื่อยแล้วเบลเหนื่อยแล้วโบเบล
Fernando Torres. Jorginho.
โอ้ย อะไรเนี่ยสะดุดนิดเดียวเองล้มเฉยโนเบิลเหรอ
Well, he's lost it.
อะไรวะ สะดุด ยอดย่านิดเดียวเองอะ
Support for Di Maria.
โอ้ย
And a goal!
ปิดไม่ดี
He's put it away! A celebratory moment!
ปิดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ยปิดแล้วนะ ปิดไม่ดีฮะโดนไป
Well, let's take another look at that goal, shall we?
มา
And time for the change now.
โอเบลเนี่ยแหละ
Roy Keane.
นะครับ
Matt Doherty.
ชึบ
Keane.
โอ้โห ชนนิด หน่อยชนนิดหน่อย
Credit to them for winning back possession.
ไปไม่ นะครับคิน
Skipping away.
เดี๋ยวแบกแห่ง วัน นี้
Oh, nice work to get past his opponent.
กองกลางตัวแบกของวันนี้ครับ อ้าว
Well, a long-range effort, but into the goalkeeper's midriff.
ใจเย็นครับโอเค ใช้จะปั่นกัน
Yeah, the hardest thing is picking the flight up.
เข้าง่ายๆนะ
Once he's done that, it's pretty simple.
And there goes the final whistle.
เอ้าจบ ซ้ำ
Not the result the fans were hoping for, Lee.
แพ้ เลย คิดถึงไอเอ็ดเลยอาคูนามาทาท่าใช่ปะอะไรประมาณนี้ อาคูนามาทาท่า โอเคอ่ะ ตรงหน้าเป็นยูเซบิโอครับ มาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ
So much looking forward to this.
แล้วก็มา เลสใช่ปะ ถ้าดูไม่ผิดนะ
Liverpool kick off.
โปเบลครับไปโอ้
Manchester United throw in here.
อะไรเนี่ยจ่ายบอลเบาๆก็พลาดแล้วเนี่ย มาครับ
Bruno Fernandes, Eusebio,
เฮ้ยโอ้โห
Modric, Zanetti,
บอดี้
Rio Ferdinand, Javier Zanetti.
เมื่อกี้อาคินเฟนว่านี่แทบจะไม่ได้เจอบอลเลยใช่ไหม
Modric with options around him.
เฮ้ยเกือบแล้ว
Marcelo. Marcus Rashford.
เฮ้ย
Rashford. Oh, he's given it.
น่านไง
Penalty and an opportunity now for them to jump in front.
<laughs> ฟาวเฉย มาทางไหนไม่รู้เดาว่าทางนี้แหละ
And a goal!
เฮ้ยเดาถูกเดา ถูก
He was composure personified, and he's done his job from the spot.
แต่รับไม่ถูก เฉยๆเดาถูกอยู่นะ ฮึบ เกือบได้เกือบได้
1-0 then.
ครับโปเบล ชึบ
Can they make one of these passes count?
ไปครับ
Matt Doherty.
เฮ้ยวาดี้ โอ้โหของดีนะนี่วาดี้เจมี่วาดี้
And in it goes! The perfect header!
ครับ ใช้ได้ใช้ได้
Exactly what they were looking for.
นี่ง้างธนูยิงเลย <laughs> เจมี่วาดี้
Obviously, it's a tap-in, Derek, but it's the patience in the box I like.
ชว บไป เลยครับโอเค
A predator's instinct, just waiting for the ball to come to him.
เยี่ยมเลย
Bruno Fernandes.
ครับ
Seedorf.
ซีดอป
Marcus Rashford. Marcelo.
เบล <laughs> เฮ้ย
Rashford. Clarence Seedorf.
ทำไมบางงี้เบล <laughs> ชนกันเซโลนิดเดียว
Eusebio.
เฮ้ยอย่าบอกว่าจะเอาอีกนะ
It might be.
จุดโทษอ่ะ
Seedorf has done it.
<laughs> มุมเดิมๆโดนอีกแล้ว ปิดไม่ดีปิดไม่ดีฮะ
Well, when we see this again, it is a wonderful effort, a solo effort.
กอง หลังก็ได้ตามนั้นแหละครับสภาพมีแค่นั้นฮะ
Got to question the defenders. They just back off him, and he takes full advantage.
<laughs> หลังรั่วหลังรั่ว
Roy Keane.
ไปครับ
Matt Doherty. Bale.
ชึบ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Well, it didn't happen for them in attack.
โอ้จับบอลก็แบบดูรั่วๆ
And the referee blows the whistle. It is a free kick.
จับบอลก็รั่วๆนะ CM ของเรามีดีแค่4ดาวครับที่เหลือแบบเอามางั้นๆแหละฮะ ตรงนี้
Harvey Barnes.
เฮ้ยของ
Liverpool in a position of menace.
เบลยิงนี่โอ้ยแตะบอลอยู่เมื่อ
Keeping the opposition at bay with that splendid challenge.
กี้
Marcus Rashford.
ดูพี่เนอะกองหน้าเราเอ้ยไม่ใช่กอง หลังเรา
Liverpool have it once again.
โอเคอ่ะ นะโอเบล นั่นแหละเยี่ยมครับไปมีใครหม่งวะเนี่ยโอ้เยอะเยอะแยะ
Vardy.
เยอะแยะเลย
Vardy!
อะไรวะ
A goal! That's two for him today!
<laughs> โอ้ถ้าไม่มีวาดี้นี่เขาเรียกเป็นเดอะ
They simply can't stop him!
แบกของทีมเลยนะนี่
No wonder he's celebrating!
เฮ้ยอะไรวะ <laughs> เริ่มมีน้ำโหแล้ว นะ
Let's have a look at that again.
นักเตะไม่ได้เรื่อง
The keeper thinks he's done enough, but he hasn't.
เลย ดูดิดูดิโอ้โห เบอร์ 7เนี่ยใครวะนี่
It's just gone past him. He does get a touch on it, though.
ใครวะ โอ้ เอาออกจนได้ฮะอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมอ่ะ มันไม่ชู่ ต่อ
Once again, the sun.
โอเคอ่ะเจอกับแซนด์วิชนะครับเกมที่3เยือนนั่นเองนะฮะ โอเคกองหน้าของแซนด์วิชนะครับ ประกอบไปด้วยเอโต้นั่นเองนะฮะ เราเปลี่ยนเป็นอาคินเฟนว่ามา แทน วาดี้นั่นเองครับแล้วก็เดี๋ยวจะใช้แดนนี่เจม ในครึ่งหลังนั่นเองครับ
And now they get the ball rolling.
หรือว่าอาจจะครึ่งแรกก็ได้นะต้องดูก่อนว่าคินเฟนว่า จะเหนื่อยไหวหรือเปล่านะ <laughs> ลองดูฮะ มีโอกาสจะได้ยิงกับเขาบ้างเปล่าคินเฟนว่าครับ
Rodrigo.
ฮึบไม่ได้ครับ โรดิโบ
Eder Militao.
โอ้อย่าให้วิ่งเยอะอย่าให้วิ่งเดี๋ยวหมดเร็ว
Jorginho.
<laughs> ยื
Eusebio.
นข้างบนแหละดีแล้วครับ
And the referee is quite rightly letting it go.
อุ้ย เสียฟาวล์ด้วย เมื่อกี้ เฮ้ย
It should be!
โอ้โห เกือบ
The keeper completely untroubled.
ถึงไหมไม่รู้ ทุ่มไปก่อนโอเคถึงครับถึงโปเบล โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไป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 
Bale.
นะครับ ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ <laughs> โปเบลอะเปิดไม่ดี
Jorginho.
เปิดไม่ดีเปิดไม่โด่งเลย
Eusebio.
นะครับ The Back ของ
They've given it away.
เกมรับวันนี้ครับรอยคีน ไป
Harvey Barnes.
ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ เอ้ยเกือบถึงโอ้ไม่ถึงเบล
Good pressure high up the pitch.
<laughs> ยิงเข้าแล้วล้ำหน้านี่หว่า <laughs> ล้ำอย่างแรงฮะ <laughs> เฮ้ยแต่ยิงดีนะยิงป้าบเลยนะ แต่ไม่ได้ประตู โอ้เปิดมา ถึงกองหลังเราเลยนะฮะ
Bale. The referee has let the advantage accrue to Liverpool.
ไปแล้วครับ ครับ โอ้ย อะไรเนี่ย ไม่ถึงอีกแล้วเฮ้ย
Can they create something from here?
ดูดิ
Is this the moment? And a goal to open the scoring.
เอายิงกับเขาได้ บ้างแล้วล่ะครับ
No wonder they're celebrating.
แกวใช่ไหมแกว อะไรประมาณนี้นะครับ แก วอะไรประมาณนี้เนาะ
So the game has restarted. Liverpool in front.
โอเคอ่ะ อ๋ออิโต้กับยูเซบิโอ ครับชวานี่
Eder Militao. Jorginho.
จอจินโย
Jorginho.
ไป
Eusebio.
โอ้อุ๊บ
Showing patience as well as persistence in the build-up.
โอเคอ่ะตอบ ตัดบอลได้ครับอาคินเฟนว่าอย่างไร <laughs> ลืมไปว่า2ดาว
Well, they did have possession of the ball, but all that good work now counts for nothing.
เฮ้ย โอ้กะว่าจะตอกส้นนะเมื่อ กี้
And so it is, the first half story has been written.
โอเค แดนนี่เจมไหม แดนนี่เจมเนาะ สปีดดีแดนนี่เจม คินเฟนว่าเลยยิงไม่เข้า เลย
And time for the change now.
นะ โอ้มีจังหวะนะเมื่อกี้นี้อาคินเฟนว่าแต่ว่าไม่สามารถที่จะคว้าโอกาสได้นะ สาเปิดโด่ง ให้ไปแล้วนะรอบหนึ่ง
And the second half is underway. Liverpool hold the aces presently.
ฮึบ โปรเบลครับโปรเบล
Harvey Barnes. And Liverpool might be able to cash in.
<laughs> 3 ดาวก็จะใช้ยากนิดนึงฮะ ไปครับ ยิงที่ครับผมโอ้โหบล็อกไว้ได้ครับบล็อก ไว้ได้
Corner awarded to Liverpool.
<laughs> ไหนไหมตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้แล้วกัน มีไหมมีไหมมีไหมไม่มี
And it's there for Gareth Bale.
เบลเบลเบลเอาบานนี่วะ เป้วโอ้
And there is the goal! He's found the net!
โอ้ยยิงเข้าเฉยอ่ะ
Joy unconfined!
เออ
Well, here we can see it again, and he's hit it hard, hasn't he?
ลูกแบบไม่มี power เลยนะแบบ
He's hit it really early too.
ใส่ป้อยใส่ป้อยเออใส่ป้อย
I think he just caught the keeper off guard.
ใส่ป้อยโอเคโอเค
Stunning strike, though.
เป็นอันรู้การใส่ป้อยเบาๆก็เข้า
Rodrigo.
<laughs> ผู้รักษาประตูเกมนี้มีไว้ให้ครบ 11 คน
Jorginho. Todibo.
สวยนี่ ฮะบาน
Alexander Arnold.
เฮ้ย โนเบิลไป เฮ้ย
And the defender takes care of business.
ป้า โอ้ ได้ไหม ถึงหรือเปล่ายัง
Rodri.
เอ้ย
Schweinsteiger!
อู้เกือบแล้วครับ
Well, a moment he would dearly love to have back.
อ้าวใครเนี่ย
Well, listen, he's tried to hit it too hard.
นู เน่อะ
Just relax a little bit,
ใครอะนูเน่เขาคือใคร
focus on your technique.
นะครับ
Matt Doherty, Craig Noone.
มาละ นะครับ คีน
Roy Keane. Well, it's come down to the final 20 minutes here.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
Keane.
<laughs> โอ้ยพลาดอีกแล้ว
Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
กดใช้ป้อยเฉย
And it's a matter of what occurs in the final 15 minutes.
โรดิโก้ อึ๊บ อึ๊บอุ้ย เกือบครับ
Well, he's given us away.
อ้าว โอ้ ยังรอดยังรอดอยู่
Barnes.
ยังรอดอยู่
James.
เจมไป
Noone.
<laughs> ตัวนี้มัน3ดาวฮะก็เลยแบบว่าใช้ยากนิดนึง เจม ไปเจม โอ้โหตัวเล็ก ตัวเล็กแต่ speed ดีฮะเดนนี่เจม
And the corner for Liverpool.
มองไม่ถึงเขา มีการเปลี่ยนตัวกันหลายตัวอยู่เหมือนกันนะฮะตรงประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่รู้จะถึงเปล่า โอ้ไม่ได้ครับคีน อ้าว <laughs> ไม่ได้ ไปโรดี้
And 3 minutes of stoppage time to be added on.
จะ ไหวนี้ อาโนครับภาพ
Rodrigo.
ฮิกกี้ ได้อยู่
Liverpool have the ball once more.
ไปครับไป
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the...
กำลังจะ กระชากไปนะฮะแดนนี่เจมเมื่อกี้ เจอคูมอฟเกมเมอร์นั่นเองครับมาเลย มาอาคินเฟนว่ายิงให้ได้ดิเกมนี้ ยิงให้ได้หน่อย สาได้มาแล้ว นะครับเล่นในบ้านครับผม
So much looking forward to this.
มา ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ บอลก่อนฮะ
Liverpool kick off.
โอ้โห ความรู้สึกนะคือแบบว่า จ่ายพลาดยังไงไม่รู้นะ <laughs> RW เราของเรา RBW
Neymar. Well, he failed to deliver that time.
เฮ้ยโอ้โหใส่ก้อยอย่างโหดเลยฮะเมื่อกี้ เกือบ นู่นเลย ปึ๊บโรเบลโอเคอ่ะไปทุ่มครับ
Bale.
ทุ่มก็ทุ่มซะแรง เชียว
Couldn't keep it.
เลยคีนไปหมดเลย ครับ ว่าอย่างไรดีฮะ
Torres.
ไปละยิงไปแล้ว
Torres. And a goal!
โดน fake shot ไปหนึ่งทีฮะ
1-0 it is. They've been pushing for the opener, and now they have it.
ก็ยิง เลย กองหลังได้แต่ยืนดูฮะ ไม่มีอะไรจะ ไปตั้งรับเลยเมื่อกี้
Tosin Adarabioyo. Bale. Keane.
ฮึบ เนม่า
Roy Keane.
ไปครับ เอ้ยซาลิบา
Won it back.
ถึงก่อน
Keane.
ไป
Bale.
โอ้โห
Well, a promising looking attack, but comes to nothing in the end.
เกื อบไปต่อได้ ดูเทอร์ตี้
Neymar.
ดูเฮอร์ลิกดูเฮอร์ตี้
It's going to be Neymar.
นะครับไป ช่วงปล่อยของ <laughs> ช่วงปล่อยของ
Veron. Well, easily blocked in the end.
โอเค อ่ะเป็นลูกทุ่มฮะเอ้ยไม่ใช่
Well, the conclusion, he's missed the opportunity.
เป็นลูก corner ฮะ มา ดูซิกองหลังเราจะเอาอยู่ไหม เอาไม่อยู่ <laughs> เอาไม่อยู่
And he's headed it in!
We can take another look here. I'm sure the keeper is frustrated with the defending.
เบอร์ 18ใครเนี่ย
Just afforded too much time in the box, and he's never going to miss that.
อยู่หลัง เขาอีก
Keane. Bale.
ไป ฮึบ
Matt Doherty. Roy Keane.
ยิงกับเขาได้ไหมเนี่ย โอ้เบียดไม่สู้เขาเลยอะ
Ismaila Sarr. Fernando Torres.
คีนเอาหน่อยดิ
Torres.
เชดคีน
Torres! He had just the goalkeeper to beat. He's got it completely wrongly.
Well, he won't be watching that when he gets home tonight on a replay.
ไป
Roy Keane.
คีนฟินว่าครับ
Keane.
ไปครับ
Bale.
โรเบลมาขนาดนี้โอ้โห
Real defensive commitment there.
อะไรวะเนี่ยไม่ได้เปิด
Veron. Neymar.
ไม่ได้เปิดอด เลยอาคินฟินว่า
Davor Šuker.
ใส่ต้องใช้วาดี้
And there it is, the half-time whistle.
ใช้ บริการวาดี้อีกเช่นเคยดีกว่า ไม่น่าจะไหวเดนนี่เจม แต่ วาดี้นะครับรู้สึกสอบผ่านที่สุดแล้วล่ะนะในทีมนะฮะ
So a personnel change then.
มีวาดี้แหละที่สอบผ่านครับ ยิงได้นะยิงได้ตลอดเลย
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
แต่ไม่รู้ เกมนี้จะยิงได้หรือเปล่านะ เกมที่แล้วยิงไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เอาลง ลองดูถ้ายิงได้ก็ถือว่าสอบผ่านเลยครับเจมี่วาร์ดี้ของเรา
Options in the centre.
ดาวอซูเคอร์
And the goalkeeper up to the task.
ปัด ได้เฉยผู้รักษาประตู
Well, yeah, it's a decent save, but if he lets that in, you'd be asking questions.
คีน อ้าว
Well, no danger now.
พักบอลได้ไหมไม่ได้ครับเสียดาย
Milinkovic-Savic.
มาครับ
Ismaila Sarr, Fernando Torres.
ฮึบฮึบ เข้าซะล่ะ
And it's a double for him in this game.
<laughs>
No way for the opposition to contain him.
เข้าจริง ด้วย
And no wonder he's off celebrating.
โอ้ปิดแล้วนะคี นพ่อปิดแล้วนะ
Well, let's see that again. Oh, it's so sweetly hit. Look at his technique. Absolutely brilliant. He's got the power, he's got the accuracy, and now he's got himself a goal.
ไม่ไห วจะเคลียร์
Bale, half an hour remaining then.
ครับวาดี้
And Liverpool might be able to cash in. Barnes.
ครับไม่รู้จะมีคนหม่งหรือเปล่า ไม่มีครับเอ้ยเกือบได้เบอร์
Roy Keane!
6 คีนเรานี่
Whatever way you look at that,
เกือบ
it's been squandered.
ไม่ตรงกรอบไม่ตรงกรอบ
Ismaila Sarr.
โอเบลเราก็หมดแล้วฮะ ยังไม่ถึงนาทีที่70เลยหมดละ
Milinkovic-Savic. Fernando Torres.
ชอเรต
Veron.
โนโบ
Veron, will it be?
ยิง
And a goal here!
เรียบร้อยเลยเวลอน
There it is! They've done it!
ชวบ
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
มา เปลี่ยนจากโปเบลเป็น
Well, they've decided to make a change.
ใครสักคน
Keane. Matt Doherty.
ฮึบ
Inside the last quarter of an hour.
ครับ
Harvey Barnes. He has time to play it over.
เฮ้เฮ้
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
เฮ้เฮ้เ ฮ้อ้าว กำลังจะมีโอกาสได้ยิงแล้วนะ
Neymar, Šuker.
เฮ้เฮ้
Fernando Torres.
ครับคิน โอ้โห สปีด
Chance for Torres,
โอ้โห
and a goal to delight the fans. Just what they were hoping for.
คีนแบบว่า ได้แต่ดู อ่ะได้แต่มืออ่ะ
Well, as we look at this again, what they always say, focus on the ball, ensure you strike it cleanly.
นะ ไป 5-0
He's done just that. What a finish.
ชุดนี้ไม่น่าจะไหวฮะ
Matt Doherty. Keane.
นี่วาดี้วา ดี้ขอบอล
And played the pass well.
แล้ววาดี้ขอบอล
And take it away.
เกือบแล้วเมื่อกี้ เหมือนจะดีเหมือนจะดี
Well, in terms of added time, a minimum of 1 minute. And there goes the final whistle.
โอเคโอ้ นึกว่าจะโดน
Not the result the fans were hoping for, Lee.
6-0 ละ ก็ต้องบอกว่านะครับนักเตะชุดนี้นะครับมีผ่านแค่บางคนนะก็คือเจมี่ วาร์ดี้สอบผ่านแน่นอนนะครับโปเบลก็โอเคนะครับในส่วนของคนอื่นๆนะขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับก็ เป็นไปได้ก็พยายามใช้นักเตะที่ดีๆกว่านี้หน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่ไหวเลยนะในแรงล้านี่กองหลังนี่เอา ไม่อยู่สักคนนะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของกองหน้านี่ยังพอฝากผีฝากค่ายได้กับเจมี่วาร์ดี้อยู่นั่นเองครับโอเคสำหรับ EP นี้ก็หมดแค่นี้แล้วกันนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ